เรื่องงานของเราเลยล่าสุดไปงาน จี เอ็ม เป็นไงบ้างคะ
เอาเราไม่ถามละครเลย
ไม่ถามไปแล้วถามไปแล้ว
ทำไปแล้ว
สำสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ เรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ยี่สิบสองนี้ on air แล้วนะคะ สาธุสาธุสาธุ
เออ อันนี้ก็เป็นละครยาวแบบเรื่องท้ายๆของของช่วงนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่สำสำหรับงานพี่เจมส์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กลับมาเรื่องละครก่อนเอออันนี้เป็นละครเรื่องท้ายๆเหมือนกันที่แบบว่าจะเป็นละครยาวของของในเมืองไทยเลยแหละอืม
ใช่ ใช่ค่ะยี่สิบสามตอน
เออ
หรอใช่ไหม
ใช่ใช่ยี่สาม
ใช่
โหดูให้ฉ่ำเลย
ตอนละสองชั่วโมง
เออ
หรอ
โอ้โห
นี่เราถ่ายกันกี่วันวะเนี่ย
เออเป็นไงการทำงานยากไหมพี่โบ
ทำงานไม่ยากค่ะ สนุกมากกองนี้
อืม
เพราะว่าเออเป็นคนวัยเดียวกันทั้งหมดด้วย พอรวมตัวกันก็
อ่า วุ่นวาย
ว้าว เหมือนเมื่อกี้เลย
เออ
<laughs> โดยเฉพาะคนเมื่อกี้เลย
เออ
น่ารักดีค่ะ สนุกสนุกเรื่องนี้สนุกไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวละคร เนื้อเรื่องหรือว่าผู้กำกับเอง ทีมทีมงานก็สนุก happy ทุกคนค่ะ
แต่เมื่อกี้พระเอกเขาเมาส์เราว่าดีดมากเลยนะในกอง
เรื่องนี้ต้องอืม ดีดมากเรามีเครื่องดื่มเครื่องอะไรในกอง
เออชวนเขา work ทุกวัน
มันก็กล้าพูด
เออทำไมอ่ะ
มันก็ดีด
เขาบอกเขาดีดตามเราต้องสู้ไง
ใช่
มันดีดอยู่แล้วมันแค่หาเพื่อนโทนน่ะหาเพื่อน
อ๋อเหรอ เออแต่ในกองนี้เราต้องมีเครื่องดื่มแบบคอยบูสต์คอยอะไรหรอ
อืม มีก็ต้องบูดบูดกันบ้าง
เออ
เออเป็นอะไรฮะเราดื่มอะไร
อืม เอ่อ เป็นน้ำ <laughs> น้ำอร่อยอร่อยค่ะ
เออเครื่องดื่มอะไรอร่อย
อร่อยอร่อย
เออ
เออ
เป็นแบบเออกินแล้วแบบมัน boost energy boost boost อย่างเงี้ยไม่อ่อมไม่อ่อม
อ่าเออ
ช่วงนั้นมันจะมีคำว่าอย่าอ่อมอย่าอ่อม energy boost boost ไง
เออ
ใช่ เลยเลย ใช่
ยากไหมโบเรื่องนี้เพราะมันแบบต้องย้อนยุคแล้วย้อนยุคไปแบบแบบใหม่ไม่ได้ย้อนไปแบบคนอื่นเขาย้อนไปสวยๆเรามาย้อนเป็นกะหรี่อะไรเงี้ย
อืม อุ้ย
ใช่เราอ่ะค่อนข้างสบาย
อืม
เพราะว่าเป็นค่อนข้างจะเล่นเป็นธรรมชาติเป็นตัวเองอะไรเงี้ย
เป็นบทที่เรารอคอย
เออเป็น character ที่เหมาะสม
ใช่
เออ
ชอบมากเนี่ยเป็นพี่คนสวยเนี่ยชอบมาก
เออมัน <laughs> มันต้อง
ไม่คือในเรื่องโบอ่ะย้อนเอ่อย้อนอดีตมาใช่ไหมคะ แล้วก็ยังเป็นเอ่อมาทั้งตัวเลย
ค่ะ เออ
ก็คือมาเป็นจีนิทราที่อยู่ในร่างบุญตา
อ่า
ก็จะแบบว่าไม่ได้ต้องพูดคำแบบว่าสมัยโบราณขนาดนั้นแบบ
อ่า
เออเองค่าอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพูดเป็นคำศัพท์เอ่อยุคปัจจุบันกว่าคนอื่นๆ
เออ
คนอื่นจะแบบยากหน่อย
เออก็เรื่องนี้เราก็เลยไม่ต้องรับบทหนักเท่าไหร่
เหมือนจะไม่หนัก
เออ
แต่ก็หนักมากเหมือนจะไม่ต้องพูดยากแต่ทำทั้งนั้นเลย
เออ เออ
คือเราก็บอกป้าว่าป้าหนูคิวบูอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าหนูเอ็นข้อเท้าขาดไปอาจจะไม่เยอะไม่เยอะมาก
เออ อ๋อ เออเออ
ตัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งโจรถีบโจรปั๊บโจรจับขาแล้วหมุนตัวเตะมัน
อ่า
ก็เลยอ๋ออันนี้ไม่ยากเหรอคะอ๋อ
เออ ยากเรายากเขาไม่เท่ากันไง
ใช่ กระโดดลงมาจากบ้านอย่างเงี้ยเออเอ็นขาดอยู่
เออ เออ
ต้องโดด
เอ็นขาดไปกี่ข้าง
ข้างเดียวแต่สองเส้น
อ๋อก็ขายสักข้างมันไม่ได้เสมอกัน
โหไม่ต้องเดินละ
<laughs> แล้วการทำการบ้านมันจะต้องมีแบบไปศึกษาอะไรยังไงบ้างโบเพราะแบบ
อ๋อมีค่ะมีมี
การเป็นคณิกาเมื่อก่อนอะไรเงี้ย <laughs> เป็นคณิกาไงมันต้องวางตัวต้องอะไรใด
คือเราอ่ะไม่ทำทำตัวเองเป็นเออน้ำใสๆเลย
ๆอ่าอ่า
เป็นแบบไม่เต็มแก้วเลยพร้อมเติมเต็มตลอด ใครใส่หัวอะไรมาทำแบบนี้อะไรมาเรายินดีทำหมดใช่
เออ เออ
แล้วก็มีไปเอ่อฟังประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่สามมากขึ้นคำว่าคณิกามาจากไหนอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็
เออ
มีถามป้าแจ๋วด้วยว่าคำเนี้ยก่อนหน้านี้มันเคยเป็นคำว่าอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยฮะมาจากที่ไหนอะไรยังไงแกก็เล่าประวัติให้ฟัง
เออ เออแล้วในเรื่องเราต้องมีแบบมีรับงานรับ
เออลูกค้าอะไร
รับนายรับอะไรอย่างงี้ไหม
ตอนแรกๆมีค่ะ แต่หลังๆหนีทัน
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะเรายังเก็บไว
อ่
้
อ๋อเหรอ
า
ใช่ เก็บไว้คนที่เรารัก
อุ้ยนั่นก็คือพระเอก
ใช่
เออเออ
ในเรื่อง อุ๊ยพูดไม่ได้อ่ะ
เออยังไงจบยังไงเล่าเลยอะ
เอา มันจะไม่หนุกแล้วนะ แต่ตอนจบก็สนุกอยู่ดีค่ะ
เออ
อย่างคุณเองจริตในเรื่องมันต้องแบบประมาณโบไหมหรือเป็นโบเลย
อ่ะ
เป็นอย่างนี้เลยก็เขาเลือกมาแล้ว
อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
เขาเขาคัดมาแล้วแหละว่าอยากให้เป็นแบบนี้
เออ
ขายอะไรไปป้าเอาหมดเลย
เออจริงเหรอ
เออ
ป้าซื้อหมด
แต่ภาพลักษณ์ที่มีนางเอกของโบ
ถือว่า
หนูเคยมีด้วยเหรอคะ
อะไร
ไม่น่ามีแล้วที่เขาบอกว่าทำดีๆเป็นดารา
ใช
เออ่
น่าจะเหมาะกับโบสุดละมั้งอืม
เนาะเพราะเรื่องนี้บทมันส่งมาให้เราเราก็ต้องได้เล่นแหละ
เรื่องนี้เป็นดารานะคะ ต้อง
เออ
เออ
ใส่ไว้นิดนึงแบบอืม
ใส่แว่นทำไมคะ
ใส่แว่นเพื่อ
เป็นดาราค่ะในเรื่อง
เออ
อ๋อต้องใส่แว่นแล้วกลับเป็นดาราเลยเหรอ
ใช่ ในเรื่องเป็นดารา แล้วบทเป็นนักจีนิทราต้องใส่แว่น
อ่า เออ
ถือว่าเรื่องนี้พร้อมเสิร์ฟเนาะ
เดี๋ยวมันก็เหนื่อยเองปล่อยไป
เหนื่อยละ
<laughs> อ่าอ่าอ่าอ่ะถาม
แล้ว love แล้ว love scene น่ะเป็นยังไงบ้าง
พร้อมเสิร์ฟเหรอจ๊ะพร้อมเสิร์ฟฮะ
เออชีเสิร์ฟ
โบ โอ้ love scene นะคะเป็นยังไง
ฮะ
บ้าง
love serve love serve
love scene <laughs> love
สองคำถาม
พูดเก็บพูดถ่วงละ
scene
love scene ก็มีให้พอกล้อมแกล้มน่ารักน่ารักค่ะ
อืม
จะไม่ได้แบบว่าดูดดื่มอะไรขนาดนั้นมีให้คนได้คิดต่อว่าแบบ
เออ
เฮ้ยเขาลงท่านี้แล้วเขาไปยังไงต่อ
อ่าจินตนาการไป
เอ๊ะ อาจจะไม่ได้ zoom in ขนาดนั้น เดี๋ยวมันจะเกินเลยเกินเดี๋ยวมันจะเสียวเกิน
เออคือว่าด้วยความมันมี
เสิร์ฟอยู่เสิร์ฟเสิร์ฟ
ด้วยความแฟนมีแฟนมีอะไรด้วยหรือเปล่ามันเลยต้องแบบเออ
มันก็เลยแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง safe ต้องอะไรใดๆให้เกียรติแฟนเราเนาะ
เออ
โอ้ แฟนก็อยู่ส่วนแฟน
เออ
อ่า
งานก็อยู่ส่วนงาน
อ่า
เออ
เพราะทั้งคู่มีแฟน
เออ
เออก็ต้อง
ใช่ ก็ทำงาน
เออ
ใช่
เออทำได้
เขามาไหม
ใครใครคะ
เขามาดูไหม
มีบ้างค่ะ มีบ้าง แต่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยบ่อย ไม่ค่อยบ่อย
มีเรียกคนพบไหมมีเรียกคนพบไหมอย่างงี้ห้ามเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยมี
เออ
ไม่ม
ไหมี โอ้ย
ไม่มีไอ้พลให้มันเล่นหน่อย ให้พลเล่นหน่อย พลเล่นเยอะๆอยากให้พลได้แบบพูดเยอะๆ
เออ
เพราะว่าเรื่องนี้เขาดีมาก
เออ
บอกเลยว่านมเขาใหญ่มาก
อุ๊ย
เฉพาะใช่ไหมในเรื่องเขาเขาโชว์
พลนมใหญ่มาก
กี่แพ็กกี่แพ็ก เออก็คิดนานเหมือนกันเนาะ
โอ้โห นั่นคนจริงปะน่าเดอะฮาร์
เออโบทำดีๆเราเป็นดาราโบ
สิบ
ไม่แต่แต่คนเขาจะเป็นกล้ามเนื้อนักกีฬา
เออเขาออกกำลังกาย
อ่ะแล้วแล้วพี่อเล็กล่ะคะ
ล่าสุดนางเอกมาพูดเรื่องกล้ามเนื้อพระเอกละเออ
เรื่องนมพระเอกอืม
อ่านมพระเอกอ่ะกับกับนมคุณแฟนล่ะคะใครใหญ่กว่ากันบึ้มกว่ากัน
ค่ะ ไม่รู้ค่ะไม่เคยเห็นอกพี่เล็ก
โอ
โอ้
เลย้
ย
ทุกคนเชื่อนะ
เออ
อืม
ไม่เคยเห็นอกเป็นยังไงล่ะคะ
เออ
เออโบใส่ไปแล้ว
ใส่อะไร
ใส่ยัง <laughs> โบอาถามถามเรื่องงานงานแต่งเจมส์หน่อยเป็นยังไงบ้างเกินเจ้าภาพอีกไหมงานนี้
ได้ถามซะดีวันนี้
เออ
มีบ้างมีเกินบ้าง
เออเออ
เพราะว่าเจ้าภาพเขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็เลย
เออ
ส่งต่อให้ part เราเอ่อดูแลแขก
เอเนจีบู
entertain
ใช่ entertain
เราไปเสิร์ฟอะไรบ้างคะพี่โบ
เออ
เออเมื่อวานนี้
เสิร์ฟหมดเลยกระโดดยับเต้นยับร้องเพลงยับ
เออ
เออ
จริงๆเมื่อเช้าเสียงชายแท้ออกเลย
เออเออเสียง
เออ
เสียงแตกกันสุดฤทธิ์
แตก เออมันยังไงบ้างคะมันมันสุดเหวี่ยงเลยเหรอ after party หรือว่าไง
สุดๆเลยค่ะเต้นเต้นกันยับทุกคนก็คือ
อืม เออ
happy มีวงดนตรีวงสดมาสองวงเลยชาม
เออ
เราก็คือ เอ็ม วี พี เลยเมื่อวานนี้
อาจจะไม่ค่อยมีมีอยู่บางคนที่ เอ็ม ที วี กว่า
เออ
พอเขาเต้นปั๊บเราอู้ชนะไปเลย
ใครคะใคร
เออพี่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 เพื่อนฝั่งพี่พี่โฟมอะค่ะฝั่งนั้น
อ๋อ
เออ
ตัวแม่
อืม
เห็นบรรยากาศงานเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง มันน่ารักอบอุ่นมันกระตุ้นต่อมเราว่าเอ
เออเป็น inspire
มันในฝันไหมมัน
อ
ให้งานเราอะไรอย่างเงี้ย
ในฝันไหม
คำถามมันดูโยงโยงแปลกๆนะ
เออยังไง
เออ
เออ
เรียนกับเชื่อมโยงไหมสุดๆเออบรรยากาศดีค่ะหนาวสุดๆเออขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
กว่ามันจะได้ตอบเนาะ
ทวนคำถาม
ขอโทษ
เออ
ขอโทษขอบคุณจากคำถามค่ะ
เอ อยังไงต่ออ่ะ
ดีค่ะ
เออ
จบ
เห็นแล้ว เห็นงานเขาแล้วมันอบอุ่นไหม
หนาว
หนาวเหรอ
อบอุ่นอะไรสิบแปดองศา
เออเอออย่าพึ่งอะเนาะ
อืม
เออ
จด list ไว้ไหม
ชอบไหมตอนนั้นชอบไหม
แต่ชอบแบบนี้
ว่าอยากได้แบบนี้
ฮะ
ชอบแบบนี้ไหมชอบแบบ
จด list ไว้ไหม
ชอบไหม
นี้ไหม
สวยรวย
<laughs>
ก็ดีค่ะบรรยากาศเขาก็ดีก็ดูเป็นเป็นเขาดี feel good ดี
เออแต่เล็กเขาเกริ่นๆไว้แล้วนะว่าเขาก็เออแบบ
อ่า
เตรียมเตรียมเกมเกียมๆนะ
เออ
หล่อค่ะ
เออใช่ค่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ
เฮ้ย
้ย
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
ขอเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบพูดให้แบบมั่นใจเลยจะกล้ามั่นใจเลย
เออ เอาให้แฟตเลยเนาะ
แต่แม่แต่แม่
พูดให้ยับ
แต่แม่เขาเย้มแย้มมาแล้วป่ะ
แม่เขาถามแล้วใช่ไหม
แม่เขาว่า
พร้อมหรือยัง
คือคำถามแม่เขาว่าโบพร้อมยังโบก็
พร้อมหรือยังอ่ะ เออ
อืม
โบต้องเป็นโบที่พร้อมเหรอลูกแม่ป่ะ
เออ
เออมีโยนกลับ <laughs> แต่พอแม้อาใจเราใจเราเพราะฝั่งไหนเขาบอกเขาก็เตรียมไว้แล้ว
ตอบยังไงดีนะ
เออ
ยากจัง
ยากจังเลยคือเราก็อยากจะบอกว่าพร้อมแต่ก็ยังไม่พร้อม
เออทำไมอ่ะทำไมมีความสับสน
ก็อยากทำงานตอนนี้เรามีการงานให้รับผิดชอบอยู่เราก็ยังไม่อยากจะแบบว่า
เออ
เอ่อไปแต่งงแต่งงานอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ
แต่งแล้วก็ทำได้นะงานอ่ะ
จริงๆแต่เราก็ทำได้ชอบทำงานมาก
เออ
แต่ก็ก็กลัวว่าแบบแต่งปั๊บจะไม่มีงานทำอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ใดๆ
เออเออ
เออ
แต่ใดๆที่แม่พี่เล็กถามว่าแสดงว่าเขาก็ต้องเตรียมสินสอดเตรียมอะไรไว้ให้แล้วหรือ
เออ
เอ
เออ
เปล่าพี่โบ
อืม
สามสิบล้านเงี้
อ
โอ
ย
เออ
ต่ำต่ำ
โอ
้
ต่ำต่ำๆเลย
้
ไม่เป็นไรเขาเขาให้เราร้อยหนึ่งเราก็จะประกาศว่าร้อยล้าน
เอ
เออ
อต่อให้เขาไม่ให้เราก็แต่ง
พวกพี่ไม่มานั่งนับอยู่แล้วค่ะ
น้องไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้จะบอกว่าร้อยล้านสองร้อยล้านก็ไม่มีใครรู้พูดไปเรื่อยก็ได้
เออ เออ
แต่ความจริงเราซีเรียสหมายถึงเรียกหรือสมมติอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะหมายถึงเรามีในใจไหมหรือว่ายังไงก็ได้
เออ
ส่วนตัวชอบเงินนะคะ
ทราบค่ะเออ
ส่วนตัวชอบเงินมาก
จ้าโบ
อืม
ได้เห็นเงินเป็นก้อนก็จะดีใจก็จะ happy รู้สึกว่าแบบอนาคตเราจะไม่ลำบากละเออ
เออ เออ prop ได้ไหมเขาแบบขอเอามาตั้งไว้เป็น
แต่ไม่ได้ซีเรียส
prop เฉยๆเพื่อหน้าตา
เขามีให้เช่านะรู้ยัง
ใช่เดี๋ยวนี้มีให้เช่าไง
เออ
มีให้เช่าแบงค์แบงค์บนอ่ะเป็นแบงค์จริงที่เหลือกระดาษก็ได้
เออ
กระดาษ
ใช่
<laughs> เอาเป็น prop อย่างเงี้ยได้ไหม
เป็น prop ก็ได้ เราเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
เออ
ของทุกอย่างในนั้นเป็น prop
โอ้โห
เพราะเรารักกันด้วยใจเนาะ
ยันชีวิตจริง
ใช่รักกันด้วยใจน
รักกันด้วยใจี
่พูดเหมือนจะแต่งแล้ว
เออ
เ
เลย
เออ
ออ
ทุกคนใจเย็นๆ เรารับเรื่องมาเยอะเหมือนกัน
เออ
ว่ามันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อืม
แล้วเล็กเขารู้ไหมคุยกับเขาไหมว่าเออแบบเราก็อยากแต่งแต่มันยังยังคงไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้มันมันงานกำลังมามันกำลังรุ่งอ่ะ
งาน
อยากแต่งเราอยากแต่งกับทุกคน
อืม เออ
ให้มันไปถึงอนาคตก่อนใช่บางคนก็ไม่ถึงไงเออ
เออ
รอดูคนนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ ว่าจะถึงไหม
ใช่ ให้มันถึงปั๊บเดี๋ยวจะมาพูดให้แซด
เออ
ให้แฟตเลย
เลยว่าจะแบบ จะมีสามีแล้วนะอะไร
เอ
เอ
อย่างเงี้ย
อ
อ
แล้วล่าสุดก็ได้ชวนชวนแม่เขาทวงด้วย
คุณแม่ twerk
ไป twerk
หนึ่งอีก
วันวัน
อะไรมันใหม่ๆเกินเนาะ
เออ ไม่มีซ้ำคอนเทนต์เลย
เออ
เออ
ไม่คิดว่าจะมีคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาเหมือนกัน
ไม่ต้องให้นักข่าวหยุดเลยเนาะ
โอ้ยขอโทษ
ตัดคลิปกันให้แฟต
เออ อยากให้พี่ๆแบบอารมณ์ดี
เออ
เออ
เห็นไหมเนี่ยตากล้องเมื่อยขากันหมดแล้วเนี่ย
ทำไมวันนั้นเราถึงไปชวนเขา twerk ครับคุณแม่ไปชวนคุณแม่เขาเออ
เกิดอะไรขึ้น
คือเรากับเพื่อนๆก็ twerk เล่นกันอยู่แล้ว
เป็นปกติ
เป็นแบบอ่าดอดอดอไปไปไปอะไรเงี้ย
เออเป็นกิจวัตรอืม
แล้วจังหวะนั้นแม่มาพอดี
อ่า
ก็เลยลองสิ แม่ twerk แม่เล่นด้วย
เออ อ
อ๋
อ่า
ืม
อ
เข้าทางเราไม่เหลือเลยทีนี้
โอ้ย ตอนแรกจะชวนป๊ามาเต้นด้วยแหละ แต่ว่าป๊าจิบไวน์อยู่ก็เลยไม่ได้เล่นกับป๊า
เออ
พี่เล็กว่าไงบ้างคะเห็นภาพนี้
พี่เล็กอยู่อย่างนี้เลย
อึ้ง
แม่ท
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรแม่แม่เพิ่งไปฉีด
ก็โอ้ my goodness เลยปะ
ฉีดเข่ามา
ว้า
แม่ปวดเข่า แล้วแม่อยู่นี่นี่นี่ทุกคนอยู่อย่างเงี้ยยาออกฤทธิ์แล้วเหรอ
เออ แล้วแม่ก็สู้ด้วยเหรอวันนั้น
แม่สู้แม่ happy วันเกิดแม่เขา
อ๋อ
อืม
คือปกติเราไปใส่
อืม
entertain ไหมแม่แฟนเนี่ยเรา entertain แม่แฟนแค่ไหน
ำอืม
หนูก็ entertain ทุกคนปกติ แต่จริงๆ แม่พี่เล็กเป็นคน enjoy กับทุก moment ด้วยค่ะ
เออหลัง <laughs> ตอบสั้นๆแต่แปลก
enjoy enjoy แม่ enjoy happy แม่แม่นี่
เออแม่นี่คือตัวตนของโบแม่ไม่มีปลาไม่มีอะไรเลยแม่ชอบ
ตอนสาวๆ แม่
หนักกว่าเราอีก
เท่าที่ได้ยินมานะคะคุณแม่หนูรักแม่นะสู้ๆเอาแม่เอา แม่เขามาเผาหรอ
เออ
ล่าสุด
เออ
เวรกรรมมีจริง
เออ
เออเออแต่พี่เล็กเขาดู enjoy นะเขาอัดคลิปคุณเยอะมากเลยที่เห็นผ่าน
อืม
จริง
เงี้ย
มันก็เป็นภาพหายากอยู่เหมือนกันที่
เออ
บุพการีจะมา twerk ก็ยากอยู่ครับ
อเล็กบอกตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแม่ตัวเอง twerk เหมือนกัน
ใช่เนี่ยแหละครั้งแรกเป็นบุญตาต้องอัดคลิปไว้เลย
เออ เออมีอะไรอีกไหมที่เราเป็นเป้าหมายในชีวิตว่าเออเดี๋ยวเราจะหาอะไรให้แม่แบบได้ทำอีกอะไรอย่างเงี้ย
ต้องนำหนึ่งเก้าเสมอ
เออ
หรือว่าให้แม่เต้นหน้าห้างม้วนเสื่อ
อาบาล่า
ป้าบปื๊บอย่างนี้เลย
แต่แม่เพิ่งฉีดเข่ามานะ
อืม ยาออกฤทธิ์ยาออกฤทธิ์แล้ว
เออเออ เออ
คิดยังไงบ้างปีที่แล้วมีมเราตลอดทั้งปีโบทั้งนั้นเลยเอาให้แฟด
อืม
search ก็มีแต่โมมีแต่ twerk
ทุกแพลตฟอร์มเออ
เคย search ไหมคะเคย
มีแต่
search ตัวเองไหมชื่อตัวเองแล้วเจออะไร
โอ้โหเจอแต่อันดีๆทั้งนั้น <laughs> ก็ไม่คิดไม่คิดเหมือนกันค่ะว่า
อืม
โบจะเป็นคนแบบนั้น
เออเออ
ตัวเองก็ยังไม่คิด
<laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่าโอ้เราก็หนักเหมือนกันนะ
เออ เออ
จนเรามีแฮชแท็กส่วนตัว
ว่า
ว่า
ทำดี
เราเป็นดารา
เราเป็นดารา
ตอนแรกคิดว่าแฮชแท็กนั้นน่าจะเหมาะกับคนอื่น
เออ
เอ้าเข้ากับเราเฉย
เดี๋ยวนี้
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนี้เวลาคนเขาเจอเราเขาคาดหวังไหม
ๆเออเราต้องตลกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราจะต้องตลกเราต้อง entertain ต้องอะไรเงี้ย
เอาจริงๆมันก็จะมีบางวันที่เราก็เป็นคนเรียบร้อย
เออเรา
อืม
บางวัน
อ้อมเรา
วันไหน
ใช
อ้อม
วันไหนวันไห่นวันไหน
วันอ้อม
อีเวนต์
ต้องมีทั้งวันแหละ
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เนาะ
วันนั้นยังไม่ถึง
เออยังไม่ถึง
เออ
เออ
คือมันจะมีบางวันที่เราไม่ได้เป็นดาราไง
อ่า
อืม
พอแบบไม่แต่งหน้าไม่ทำผมใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ไม่คิดว่าจะเจอผู้คนไม่คิดว่าเขาจะจำเราได้
เออเออ
อืม
เอ้าจำได้เฉยเลย
อ่ะแล้วทำไง
แล้วพอเขาจำเราได้ปั๊บเขาอยากให้เราได้ energy boost boost ให้เขาบอก
เออ
เออ
ไงบอบอกใครวะ
<laughs> โดยเราไม่รู้จัก
แบบ
เออ
ด้วย
บางทีแบบทักเอ๊รู้จักไหมนะ
ทักเหมือนสนิททักเหมือนสนิทอืม
ใช่ ก็เลย เอาไงเออดีดี
เออ
อะจำเราได้ไหม
เออ
จำได้
เออ
ใครวะ คือบางทีแบบ energy ที่เขาเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ่อดูตามโซเชียลแล้วเขาก็จะสนุกสนานไปกับเราเนาะ
เออ อืม
พอเขาเจอเราตัวจริงปั๊บเขาก็จะแบบเหมือนเพื่อนกันเลยแบบเขาดูมาเยอะมากอย่างเงี้ย
ปึ๊บ คาดหวังเออสนิทแล้วอืม
เฮ้ยโบอย่างเงี้ยแบบโบอย่างเงี้ยอย่างงี้มา เฮ้ยเออเอาดิเออ
เออเราก็ต้องรับไป
ใช่เราก็ต้องรับต่อทั้งที่วันนั้นคือแบบอ่อมมา
เขาส่งมา
ก
เออ
สิบเราเล่นกับร้อย
กลัวเขา
ผิดหวัง
ผิดหวังไงเออ
เออ
มองมองว่ามันเป็น
อย่างวันเนี้ยจริงๆก็เหนื่อยนะ
เออเข้าใจ
แต่ก็กลัวพวกพี่ผิดหวังเหมือนกัน
แต่เช้า เออแต่ก็ทำเต็มที่ทุกครั้ง
อืม เต็มที่กลัวพวกพี่แบบ
เออ
อ่อม
เอเนอ้อม
กลับบ้านแล้วแบบ
เออวันนี้ไม่ได้เลยเลยอย่างเงี้ย
โบแบบไม่ตลกเลยว่ะวันนี้เออ
แต่วันนี้ตื่นเช้ามาหาโบเลยนะตามจริงนอนก็ได้เนาะแม่เนาะ
ใช
เออ
เออวันนี้ตื่น่เช้ามาหาโบเลย
วันหยุดด้วยไงประเด็นอ่ะอืม
จริง
เกือบรู้สึกผิดละ
วันนี้คาดหวังแล้วนะ
<laughs> เอาฝากบอกอะไรฝากบอกอะไรถึงคนที่แบบอาจจะเจอเราหลังจากนี้หน่อยว่าอย่าคาดหวังว่าโบจะตลกจะแบบ
เออ
energy boost อะไรใดขนาดนั้น
ก็อยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังแต่สุดท้ายพี่เอา energy เท่าไหร่มาเราก็ให้กลับคืน
นี
ใช่รู้ว่าทุกคนเหนื่อย
่
เราก็เหนื่อยเหมือนกัน
เออ <laughs> แล้วเราทำทำไมอ่ะ
อยากให้ทุกคนมีความสุขไง
เอ
เอ
ไม่
อ
อ
อ่อมไม่อ่อม
ไม่อ่อมไม่อ่อมเพราะอ่อมคือแกงค่
เอ
เอ
ะ
อ
อโอเค
ขอบคุณค่ะ
พอ
เกือบจบไม่ลง
เออ
โอ้ยขอบคุณ